สวัสดีจ้า มาเด้อมาเด้อ ได้อันเห็นเห็ดอันเกลือจ้ะคน นี่จ้ะ สวยงามมาก เห็ดเกลือเนาะค่ะเนาะ นี่หลังสีชมพูชมพูขาไม่มีถุงเท้า ไอไอไออันนี้ยาวๆเนาะจ้ะ ไอ้รอยแมลงรอยสัตว์กินกะ เป็นสีชมพูเนาะค่ะเนาะ เห็ดตัวนี้จ้ะ ทุกคนคือสิรู้แล้วล่ะเนาะค่ะเนาะยายกะเว้าปันกันฟังเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ดอกแรกจ้ะดอกแรกทุกคน ปาดยางมาสามป่าจ้ะมื้อนี้บ่มีเห็ด เบิดแล้วเด้อค่ะเห็ดสิเบิดแล้วจ้ะ สุผู้สุคนขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนเด้อบ่มีเห็ดหลายยายก็ถอดถุงมือเนาะจ้ะ คน <laughs> ปุ๊กปุ๊กปุ๊กอืม ดอกแรกจ้ะโอ้ยดอกลูกหล่า ดอกกำพร้า อืม อ่ะยังมีให้เห็นอยู่จ้ะ ดอกหนึ่งก็ถือว่าเห็นเนาะค่ะเนาะ มีดอกหนึ่งก็มีดอกสอง สามสี่ห้า เต็มตะกร้าเต็มกระเป๋าเป้เด้อ มาสอมอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ นั่นบ่จะงามแล้วค่ะอยู่ในป่าเนาะจ้ะ โอเคจ้ะ อีกแล้วจ้า โอ้ยบ่แม่นเพิ่นสิบ่ออกค่ะทุกคน นั่น นั่นยังออกอยู่ โอเค โอเค สวยจ้ะยังสวย อืม เห็ดสิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะทุกคน มีอีกไหม สวยจ้ะสวย พอได้จ้ะ นี่จ้ะนี่ ให้พ่นยางมาพ่นบ่ยางเนาะค่ะ คุณอีกรอบหนึง อุ้ย ว้าย โอ้ย ดิคลายเนี่ยชนกระปุด โอ้ยชาเด เฮ็ดก็สิเบิดแล้วเนาะค่ะ อุ้ยงามค่ะงาม สวยงามมากจ้ะทุกคน ดอกน้อยเน่าจ้อย โอ้ได้พอดีแกงแล้วมั้งเมื่อนี้ ได้บ่หลายเนาะจ้ะทุกคน อืม เฮ็ดอันสุดทองแล้วค่ะ คิดว่า นะ ก็บ่จะงามปานใดแล้วเนาะจ้ะ มาซ่อมอยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ อ่ะ ดอกนี้ยังสวย นี่จ้ะ โอเคค่ะทุกคน สวยงามจ้ะ นี่ ยายเห็นสองดอกนี่ยายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอีผู้เยออยู่ไกลเนาะจ้ะ นั่น สวยค่ะ สวยหาต่อหาต่อ มันนก นี่ นี่ค่ะนี่ อืม มันมันสิบ่เห็นอีกแล้วอู้ยังมีลูกเล็กๆน้อยอยู่จ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะยังสวยงาม อืมต้องเอาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเน่า โอ้สามดอกเลยจ้ะ นี่ค่ะ
โอเคนี่สวยจ้ะ เด็กๆน้อย อืม อืมบ่อย่างงามแล้วเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นอยากเบิดแล้วเนาะจ้ะ สุดท้องแล้วจ้ะคิดว่าเด้ เห็ดผึ้งหวานสุดท้อง นะจ๊ะเนาะวันนี้ก็ได้มาเก็บแต่เห็ดผึ้งแม่มดแล้วก็เห็ดเกาลักเนาะค่ะทุกคน ยังพอมีให้เก็บนะจ๊ะแล้วก็เห็ดไข่มุกเนาะค่ะ โชคดีก็จังได้เด้อค่ะเด้อเห็ดผึ้งหวานนี่จ้ะสวยงามอยู่ค่ะ
นี่จ้ะนี่ นั่น อุ้ยนั่นนั่นนั่น große oder นั่น นั่น อุ้ยดอกงามจ้ะ เนี่ยยังงามอยู่ค่ะ อุ้ย ยายก็ดีใจเนาะค่ะเฮ็ดอันสุดท้องแล้วเนาะจ้ะเบิ่งนั่นน่ะบ่ค่อยอยากงามเนาะค่ะทุกคน ยังดีอยู่ค่ะได้พอแกงอยู่มื้อนี้ก็ได้ เพิ่นสิเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะ นั่นโอปป้าเบิ่งดูนั่น เต็งแกเอา นั่น ย่าโอเค แม่นอีหลีจ้ะทุกคน นั่น โอ้ยายคิดว่าจะบ่ได้เฮ็ดมาแกงแล้วจ้ะมื้อนี้ นั่น เดินสวยโอป้าอย่าพูดกันพูด อย่าว้าว นั่น สวยจ้ะโอเคยังใช้ได้ มาสมอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เอาออกให้เบิดค่ะอันเหลืองๆเนี่ย โอ้ยมีดยายกระดำโอ้สวยงามทุกคน สวยงามจ้ะ อ่า พ่อใหญ่ตาดี นี่จ้ะ นั่นเป็นเห็นเห็ดไข่มุก เสียงบักดังเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ โอเค ยายต้องตัดออกหลายๆจังหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สวยงามเชิญ นี่จ้ะนี่ นี่ สวยจ้ะ นี่ขนาดนี้กำลังสวย ไข่มุกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เอา ปาดออกหลายจักหน่อยจ้ะ ขาสีชมพูชมพูนี่จ้ะ โอ้โอ้ เกือบถึกมีด นะปาดออกซะ คู่แฝด นี่จ้ะ สวยงามค่ะ อืมโอ้เพิ่นเฝ้า เจ้าของเจ้าของเพิ่นอ่ะตัดมาให้เพิ่นกินน้ำนี่จ้ะนี่ <laughs> หอยทาก เห็ดไข่มุกจ้ะ นี่อันนี้ยาวๆนี่เนาะค่ะเนาะ นี่รังสีชมพูชมพูนี่ค่ะนี่ เมื่อกะ เอาเกลือออกนี่จ้ะให้เกลือนี่เอาเกลือออกเนาะค่ะนี่ขูดออก สิเลยก็จะเห็ดกับเขาเนาะค่ะเนาะ สวยงามจ้ะทุกคน อุ้ยขาขาด เห็ดไข่มุกจ้ะเห็ดเกลือ อืม สวยจ้ะ โอเคซ่อมที่บ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะเห็ดสีม่วงจ้ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ มื้อนี้บ่ได้เห็ดผึ้งหวานหลายเนาะค่ะ
ตานี่โอ้สวยงามสวยตาดี ถอดถุงมือจ้ะฮ้อนค่ะมื้อนี้ทุกคนอากาศดีจ้ะบ่หนาวค่ะ สวยงามค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีเสียงลอลิง นี่ค่ะกระจก สวยงาม
ยายอบก็สวยอยู่เด้อจ้ะ บัดสิกินก็จังเอาออกมาต้มเนาะค่ะเนาะ ต้มจักสิบนาทีสิบห้านาทีซะก่อนเนาะจ้ะ แช่น้ำให้เพิ่นๆแล้วก็จังต้ม จังทำกับข้าวเนาะค่ะ ชื่น จ้าทุกคน ได้เต็มตะกร้าคือเก่า ขออภัยเด้อยายต้องเอาเห็ดอันผึ้งหวานใส่ทั้งเทิงย่านเพิ่นย่านเพิ่นเละเนาะค่ะเนาะ ได้หลายเติบพอแกงเนาะจ้ะเห็ดผึ้งหวานก็ได้ ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเห็ดผึ้งหวานกับลูกหลานแล้วค่ะ เนาะค่ะเนาะ เห็ดสุดท้องแล้วจ้ะ คันมาโชคดีก็จังสิได้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า ไปค่ะเมือบ้านค่ะ <laughs> บ๊ายบาย ตัวคนทุเลย